คนอกหักอีกแล้วครับอะไรก็ช่างต้องเป็นเจ้าชายเจ้าน้ำตาก่อนอันดับแรก
เป็นไรอะคะ
ผมกลัว ผมไม่อยากให้แบบ แฟนๆที่เข้ามาดูผิดหวังนะครับ เสร็จงานแล้วครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เหนื่อยแต่สนุกครับแต่จริงๆหมดแรงจริงเพราะว่าในการไลฟ์สดของเรามันมันไม่เหมือนแสดงสด คือหนึ่งเราแบบว่าเออร้องแบบสิบเพลงห้าเพลงอะไรแบบเนี้ยแต่ในการไลฟ์สดเราต้องวิ่งแบบเปลี่ยนชุดตลอดเวลา นะครับเริ่มกันมาตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนหกชั่วโมงโดยประมาณสนุกมากขอบพระคุณมาลัยด้วยนะครับขอบพระคุณ กำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดี๋ยวเสร็จงานคืนนี้เราก็ไปเจอกันต่อที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเราไม่มีเวลาแล้ว <laughs> โอเค มาเลยตามติดชีวิต พระเอกหมอลำซิ่ง
มาตื่นได้ละ
กี่โมงเนี่ย
ใกล้ละใกล้หกโมงละเราต้องเดินทางต่อละแอ็ดดี้
โอเค ครับ Morning
ไปไปนอนต่อในรถนะเอาบทตัวเองไปด้วย เข้าหัวแล้วเนาะ
เข้าแล้วเข้าในความฝัน
นี่คือกำลังเตรียมตัวไปแล้วใช่ไหมครับ
กำลังเตรียมตัวไปครับก็เดินทางประมาณ สี่ชั่วโมงไปถึงนู่นก็จะประมาณสิบเอ็ดโมงครับผมเดินทางกันดีกว่า คุยกับกล้องเลยมันเสียเวลา
ในบทนะครับมนต์รักลำเพลินสอง
Four hours later.
ถึงแล้วครับ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศดีมากพี่น้อง อันนี้ก็คือเสบียงของเรานะครับเรารู้แหละว่าเขามีข้าวให้กินแต่เราจะไม่หวังพึ่งน้ำบ่อหน้าเราจะเตรียมข้าวเรามาเอง เดี๋ยวรอซ้อมเพลงแล้วก็เพิ่มบทเข้าไปอีกถามว่าอันเก่าจำได้ยังก็ <laughs> จำได้ที่จะมีบทเพิ่มเข้ามาอีก ไม่มีปัญหาครับสำหรับแอ็ดดี้ธันเดอร์ จวดอยู่แล้ววันนี้แอ็ดดี้รับบทเป็นคนอกหักอีกแล้วครับอะไรก็ช่างต้องเป็นเจ้าชายเจ้าน้ำตาก่อนอันดับแรกแอบรัก พี่แอนพี่แอนกับพี่เต๋าคือเขาแบบชอบกันอยู่แล้วไงเราก็แบบว่าแบบ ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่า ศิลปินก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมวันนี้แอ็ดดี้บอกเลยว่าก็มีความเก่งๆอยู่นิดนึงเพราะว่าแอ็ดดี้มาซ้อมแบบช้ากว่าเพื่อนเลยนะเพราะว่าเมื่อคืนเราก็ไลฟ์สดเด้าฟ้าปีน แล้วคือกว่าจะเดินทางมาถึงมันก็ระยะทางมันก็ไกลนิดนึงแต่จะทำให้เต็มที่นะครับ อันนี้คือ
สวัสดี
พระเอกดาวรุ่งลำซิ่งค่ายเดียวกันแต่ก่อนนั้นเราก็เป็นพระเอกหมอลำค่ายเดียวกันที่กับแอ็ดดี้ธันเดอร์เนาะ
เพลงดาวลุงแล้ว เมียนเมียนเมียน
ลูกศิษย์คุณพ่ออำนวยอิทธิวงศ์
ลูกศิษย์คุณพ่ออำนวย
สมมตินี่เรารวยแห้งเด้แห้ง
ยัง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 พ่อไปได้มาได้
ขอบคุณน้องมากครับ
ครับพ่อใหญ่น้อย
นี่ คนต่อไป ดาวรุ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
อันนี้กับความรอมาแพ้กันเด้
เอฟซีเพลงแกดีน้ำเด้อ
ฝากแฟนคลับแม่ยกที่วัดศิวดลเด้อ เออขันเบื่อหมอลำมูกับไปเบิ่งหมอลำสิ่งน้ำเนี่ย สวัสดีพี่เบียงนฤมลนะครับ รายการ แอ็ดดี้ Channel นี่ล่ะ ผ่านไปครับพระเอกวัดศิวดลนะครับข้างๆก็จะเป็น พระเอกโบครับผมพระเอกโบสุดหล่อ
ย่องซอยกันบ่รอก็ต้องย่องเด้
จากรอบรอแม่โอนง่วให้แล้วสองตัว
ปาด
พอจะขาเนี่ย
<laughs> สวัสดีพี่น้องช่อง
อ่าช่องแอ็ดดี้ธันเดอร์ Channel ครับ
ไอแอดดี้ธันเดอร์ครับ
ผู้นำเว้ย
เพิ่งได้เห็นตัวจริงพี่น้องเบิ่ง
ตัวจริงเป็นยังไงครับ
ตัวจริงตอนนี้ใส่แมสอยู่มาในหัวเป็นผู้จังได <laughs> เห็นแต่ใน YouTube ทู YouTube โอ้ยจะเป็นบ้านนอก ปานนั้นก็อยากออกช่องน้ำเขาก็เลยบ่รู้เรื่องเพิ่นก็เลยบ่ฮู้หม่องติดตามฝากติดตามไอแอ็ดดี้ธันเดอร์แล้วก็ทีมหมู่เฮาสาวน้อยเพชรแพงพร้อมนะครับพี่น้อง
โอเคครับขอบคุณพระเอกเป็นไงบ้างครับวันนี้
แม่นขอบคุณครับ
ก็ง่วงค่ะเมื่อคืนในนอนตีสี่บอก
นอนเดือขึ้นกัน พี่ซ้อมเพลงนั่นไหม ซ้อมเพลงกันซ่อมได้เนี่ยเบิดขึ้นเนาะถามว่าได้บ่ไม่ได้แต่มาลองอยู่นี่ก็คือไม่ได้
ซ่อมได้
ยังไงก็ไม่ได้ ใหญ่บ่
อันนี้มันเลยเทือที่สามจ้า
แต่ว่าเรากับสิบ่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าเราเคยขึ้นเวทีแบบใหญ่มาหลายเที่ยแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเนาะก็บ่ได้คืนเวทีผู้เดียวบาดนี้ <laughs> อยากไอ
น้องก้อยจะคู่คู่กันกับพี่ลำเพลินวงศกรนะ
อ้าว
แอ็ดดี้ไม่มีคู่นะ
หรอ
เพราะว่าแอ็ดดี้เป็นคนอกหัก เป็นคนที่ไม่สมหวังเรื่องความรัก
อกหักตลอด
จีบเขา เขากะอันบ่มากเขาไปมากผู้อื่น
มากไผละบาดนี้ ผู้ใดมักกะหักอกอาย
จะพูดให้ฟังว่าน้องก้อยเนี่ยเป็นคนที่ความจำสั้น
อืม
แป๊บเดียวก็ลืมลืมบท แต่สิ่งเดียวที่น้องก้อยไม่ลืมก็คือ
นอนค่ะ
ครับ
อายเป็นคนขี้ลืมบ่จ้า
เป็นคนขี้ลืมที่จริงกันแบบว่า ซ้อมไปได้แป๊บแป๊บนึงได้แล้วพอกลับไปซ้อมใหม่คือลืมบทบ่ได้เลยเป็นคนขี้ลืมอย่างนิดนิดหน่อยๆก็ลืม
ค่ะ อืมคือกันเลย
มีอย่างเดียวที่บ่ลืม
อิหยังจ้า
แฟนเก่า
อ๋อคนไหนค่ะ
โอ้ยคิดถึงทุกคน
อ๋อคิดถึงทุกคน
มันหลายคนเลย
ฝากบอกไปถึงคนเก่าๆทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนมาจากไหนวะ
Later that night.
นี่ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครับผมสมัครเข้าไปในการซ้อมกันนะครับผมอันนี้รอบนี้ก็คือว่าไม่ให้ดูสคริปต์เข้าไป run through เลยไม่มีคำว่าดูสคริปต์ เราจะยาวกันไปเรื่อยคืนนี้เราจะมาดูว่าจุดสิ้นสุดของเรา ถึงประมาณตีไหนถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นถึงเช้าเลยก็ได้นะ เพราะตอนนี้คือเขาเข้มงวดกันจริงๆ ผมกลัว ผมไม่อยากให้แบบ แฟนๆที่เข้ามาดูผิดหวังนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่ จริงๆมันก็เป็นครั้งแรกของแอ็ดดี้ที่ได้เล่นแบบ ต่อบทกันแบบนี้ นะมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ท่องมาดีอ่ะแต่พอมาถึงเวลามันก็ เออ ที่เพิ่งได้ซ้อมครั้งเดียวเอง แล้วครั้งแรกที่ได้เข้าฉากกับพี่แอนนะครับเพราะว่าพี่แอนก็เพิ่งมาซ้อมเหมือนกัน
อย่าคิดไร รักเหมือนเดิมนะ รักเหมือนเดิมนะไอ้น้องชาย
เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญความเชี่ยวชาญโดยต้องคุณจำช้างด่วน คุณจำช้างหน่อยลงเตาลี เจ็บจะละช้ำใจมาพี่เจ็บจะละช้ำใจมาพี่ใจซ้ำปี มาพี่เด้อ
ทีนี้มีปัญหากันนึงก็คือว่าเพลงช่วงท้ายมันมันยาวไป เอ่อเพลงถ้ายังไม่ได้ให้รีบแจ้ง
ผมแอบภูมิใจอยู่นี่แอบดีใจอยู่ศิลปินรับเชิญที่ได้เล่นกับศิลปินดังๆของประเทศไทยพร้อม นะครับแล้วตอนนี้เราเหนื่อยมาด้วยกัน
ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับทุกคนก็สิ้นสุดการซ้อมยอมรับว่าวันนี้ทุกคนเต็มที่มากครับแล้วก็ซ้อมกันหนักมากนะครับบอสโจบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบว่าแบบทุกคนทุ่มเทแล้วก็พรุ่งนี้บ่ายโมงก็ต้องมาเริ่มซ้อมใหม่ นะครับรันคิวกันแบบยาวแบบเล่นจริงเลย นะครับผมเพื่อความแบบเป๊ะ เพื่อคุณภาพให้กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ
พรุ่งนี้ค่อย ค่อย ค่อยๆมาซ้อม
The next day.
ตอนนี้เราก็อยู่กับยูทูบเบอร์สาย สายยังครับ
สายธรรมะฮะ
สายธรรมะ รับบทยังครับวันนี้
รับบทเป็นวัยรุ่นในไทยบ้านบทนี้คือต้องทะเลาะกับลำเพลินเนี่ย
ต้องทะเลาะตีกันอยู่บ่
ถึงขนาดนั้นพอดียังก่อย
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีกับพี่ซองดูฮีครับ อันมันไม่เป็นสุดหมีสุดซ่อมรถ รับรับครับรับไปเรื่อยๆรับน้ำไหลสดผู้ใดมีไหลสดกับเอื้อนเด้อเด้อครับเด้อครับ
กดไลค์งานกดสแปม
ไม่กดไลค์กดแชร์ตลอดขอบคุณพี่ซองดูฮีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพระเอกนักร้องในดวงใจของไอ้ดี้หนึ่งคนนะครับบอกเลยว่าเสียงก็ดีรอแห้งวันนี้พี่เต๋ารับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็น รับบทเป็นครูเต๋านะครับเนาะเป็นครูเต๋าในเรื่องแต่จริงๆแล้วเขากับมี่เขาเอิญมาอย่างมีฉากที่เข้าด้วยกันด้วย
ใช่แอดดี้กับคู่เต๋านี่สิเป็นคู่อริกันเพราะว่าแย่งนางเอกคนเดียวกัน เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเดี๋ยวพี่เต๋าแต่งตัวหล่อๆเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีครับขอบคุณพี่เต๋านะครับ ตามมาเลยครับ อยู่กันเป็นอัลบั้ม ครับสวัสดีครับ มีแต่คนสวยๆครับอยู่ข้างใน นี่เลยครับนางเอกสาวประจำทีมงานหนึ่งนางเอกสาวในดวงใจของแอ็ดดี้คืนนี้น้องก้อยรับบทเป็นอะไรครับ
เป็นสาวคาเฟ่ค่ะขาย กาแฟค่ะ
เป็นสาวคาเฟ่ขายกาแฟได้ยินข่าวว่าประกบคู่กันกับอ่าพี่ลำเพลินวงศกร
ค่ะแม่นค่ะ
ดีใจยังดูครับเราสมหวังครับก็คืออดีครับเล่นเรื่องยังกระซามต้องอกหักทุกเรื่องครับเพราะว่าชีวิตจริงก็คือแบบนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
โอเคค่ะ
ขอบคุณน้องก้อยครับเดี๋ยวให้น้องก้อยแต่งตัวเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ข้างๆเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้กำลังเริ่มทำการแสดงแล้วผมเห็นพระเอกนักร้องสุดหล่อคนหนึ่งอยู่ข้างๆเวทีเราจะมาสัมภาษณ์เขากันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ตีเจนรงค์ครับวันนี้พี่ตีรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
วันนี้เป็นคนเข็นฉากครับผม
คนเข็นฉาก พอดีเลยข่อยกับคุณอยู่ฟังคุณพอดี
เอ่อก็เล่นคู่กับน้องเวียงครับต่อจากภาคแรกครับผม
ต่อจากภาคแรก
ใช่ครับก็เล่นเป็นทีเลยครับผม
ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามครับผมบนเวทีการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมนต์รักลำเพลินภาคสองนะครับขอบคุณพี่ตีเจนรงค์ครับ
เราก็อยู่กันกับคู่ บิ๊กของเรานะครับวันนี้ผมเล่นประกบคู่กับพี่ลำเพลินวงศกร นะครับเราเล่นเป็นอะไรวันนี้ เป็น สร้างสอบโทรศัพท์ สร้างความโทรศัพท์เอาคนมาสร้างสมบูรณ์ติ เดี๋ยว อันนี้คือการแจ้งตัวของสร้างสอบโทรศัพท์พี่น้องโอเคครับขอบคุณพี่ลำเพลินวงศกรมากๆครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีแล้วกันครับ ไอ้ซ่องดูฮี อันบ่เป็นมาแล้วบ่ได้มาไล่น้ำมูเด้เพราะว่าแฟนคลับเราเนี่ยโอนงัวกับโอนหน้าให้แล้วนะ
บ่มีเลย
แฟนคลับเราบ่ค่อยมาให้เงินสด
มีแต่ยืมเงินกูแฟนคลับกูนี่ พอเด็กคาเบียร์อยู่
สุด ไม่ได้ครับเบียร์อยู่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ซองดูฮีนะครับม่วนหลายม่วนหลายเมื่อนี้ จบบริบูรณ์เรียบร้อยครับผม
ขอขอบคุณแอด
มนต์รักลำเพลินซีซั่นสอง
ขอขอบคุณ แอ็ดดี้เพชรบ้านแพงนะคะ
ขอบคุณพี่พิกกี้แล้วก็ครูบี้ด้วยนะครับ
แอ็ดดี้เพชรบ้านแพงนะอุ้ย ย้ำจังเนาะ
คือย่ำแท้คือย่ำแท้
ย้ำจังเนาะ
ถามแม่แม่ก่อนถามแม่แม่ก่อน
เอาบ้านฮักแอดดี้ก็ซื้อบัตรเยอะอยู่ว่าป่า
แม่นปะ
อุ้ยวันนี้ชุดสวยเนาะ
ขอบคุณชุดจากครูบี้นะครับผู้ใดอยากสั่งตัดสั่งได้เลยเด้อนะครับผ่านครูบี้นี่ล่ะชุด
แต่แอดดี้คือ สามเท่า
ฮะ
ทวีคูณสามเท่าเพราะ
ค่าสั่งตัดอันบ่
เพราะมาอะไรเยอะมาก
วาย
มาอะไร ตายแล้ว
<laughs> สาธุสาธุให้ดีได้แบบนี้ตลอดนะครับ
เดี๋ยวมีโปรเจกต์ร่วมอยู่นะ
พูดแล้วนะครับถ้าแอ็ดดี้ไม่ได้มาก็คือ เดี๋ยวจะเอาทัวร์มาลงครูบี้
แต่ไม่ใช่สายไม่ใช่สายเพลงนะจะเป็นสายสายเสื้อผ้าแฟชั่นติดตาม
ขอบคุณครูบี้มากๆนะครับเอาไว้เจอกันงานหน้าเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนน้ำเด้อขอบคุณแฟนคลับแอ็ดดี้ธันเดอร์แล้วก็ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณทีมงานทุกคนทุกแผนกครับสำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe และติดตามไปที่ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไอ จี YouTube ทุกอย่างแหละติดตามเมียแห้งพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตขอตัวไปพักผ่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณและสวัสดีครับ